มอบดวงใจรักและใจ อยากมีใครสักคนเพื่อปลอบดวงใจที่ทุกทนให้คลายมองมนให้ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนที่ข้างบนทางที่มืดมนอยากให้ใครนั้นคือคุณ ผู้มอบความรักความอบอุ่น ซึ้งใจ ชาดาดาดาชาดาดาดาชาชา
ตั้ง
ชาดาชาดาชาดา ชาดาดาดาชาดาดาดาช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 าดาชาดาชาดา
ฝันและไฟ ได้เพียงฝันละเมอ
ได้เพียงเพ้อไป
เล่นเร็ว
ไม่มีใครสักคน
คุณต้องร้องฝันละเมอ
โอเคแค่นี้ก่อน
step
ทำยังไงทำไม่เป็นอ่ะ
มานี่มานี่ทำได้ ฉันไม่มีอารมณ์อะไรเริ่มใหม่ใช่ไหมจะไปห้องน้ำ
ปิดก่อนค่ะปิดก่อน ผู้ชาย ร้องจะมีบ้างไหมแกฟังดิ
จะมีบ้างไหมที่ใครยอมพลี
จะมีบ้างไหม
จะมีบ้างไหมที่ใคร
ใส่ส่งมาให้เขาหน่อยฝันและไฟขึ้น
ใจ
ฝันและไฟ
นู่นใจ
อยากมีใครสักคน
ท่อนแรก
อยากมีใคร ที่เปลี่ยมล้นด้วยใจ
เรียมเรียม
ซื่อและใจภักดี
จะมีบ้างไหมที่ใครยอมพลี มอบดวงใจรักและใจภักดี
โอเคดีแล้วทีนี้แกขอจะมีบ้างไหมที่ใครยอมพลี มอบดวงใจรักและใจภักดีเน้นนิดหนึ่งกรุ๊ปนิดหนึ่งคะส่งนิดนึงเปลี่ยนนะไม่เอาเปลี่ยน ขึ้นมาให้หน่อยหนึ่งสองสาม
ฝันและไฟ
อันนี้ก็กรุ๊ปแล้ว
อยากมีใครสักคน ที่เปี่ยมล้นด้วยใจ ซื่อและใจภักดี
จะมีบ้างไหมที่ใครยอมพลี มอบดวงใจรักและใจภักดี
พร้อม
อยากมีใครสักคนที่ปลอบดวงใจให้ทุกทนให้คลายมองมนให้ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนที่ข้างบนทางที่มืดมนอยากให้ใครนั้นคือคุณ ผู้มอบความรักความอบอุ่น ซึ้งใจ
โอเคขออีกรอบหนึ่งนะคะดีแล้ว
แขนผมโดน
จะมีใครสักคนช่วยปลอบดวงใจที่ทุกข์ทน
ตรง
ให้คลายมองมน
ตรงนี้มีประสานไหมอะตรงนี้มีประสานปะ
ใครสักคน
พี่เบนไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มีเพราะว่า
มีชาดา
มันประสานยาก
เคียงข้างบนทางที่มืด
มีแค่ชนะดากับซึ้งใจ
โอเค
อยากให้ใคร
เอามา
จะมีใครสักคน
จะมีใครนั้น
เคียงข้าง ช่วยปลอบ
ชาดาดาชาก็เหมือนกันขอกรุ๊ปด้วยนะครับไม่เอาแบนๆไม่เอามีเน้นคำ
โอเคไป ฝันและไป อยากมีใครสักคน
ดีมาก
ที่เปลี่ยนล้นด้วยใจ ซื่อและใจภักดี
จะมีบ้างไหมที่ใครยอมพลี บอกดวงใจรักและใจภักดี อยากมีใครสักคนที่บอกดวงใจที่ทุกทนให้คลายมองมนให้ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนที่ข้างบนทางที่มืดมนอยากให้ใครนั้นคือคุณ ผู้มอบความรักความอบอุ่น
อย่าเร่งอย่าเร่ง
ซึ้งใจ
ฝันและไป ได้เพียงฝันละเมอ
ระวังเร่ง
ได้เพียงเพ้อไป ไม่มีใครสักคน
ระวังเร่งจังหวะ
ได้เพียง
ตรงนี้ก็ improvise จะไม่ได้เนาะมันมีท่าหมดเลยเต้นหมดเลยใช่ป่ะเต้นหมดเลยเนาะ
มีท่าเต้น
ใช่ครับใช่ ดีกีตาร์
กีตาร์แล้วยกขา
ใช่
ยังมีใครสักคนที่ขอบดวงใจที่ทุกทนให้ใครมองมนให้ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนที่ข้างบนทางที่มืดมนอยากให้ใครนั้นคือคุณ ผู้มอบความรักความอบอุ่น ยังมีใครสักคนที่ปลอบดวงใจที่ทุกทนให้ใครมองมนให้ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนที่ข้างบนทางที่มืดมนอยากให้ใครนั้นคือคุณ
อย่าเร่งอย่าเร่งครับ
ผู้มอบความรักความอบอุ่น ซึ้งใจ
มันจะมีสองบรรทัดสุดท้ายอะค่ะที่ว่า เรายังเร่งๆกันอยู่ คุณจะบอก
ฟุกไปบิดให สามบรรทัดสามบรรทัดอยาก
เร่งกัน
มีใครสักคนช่วยปลอบดวงใจที่ทุกข์ทนอันนี้เราจะร้องให้มันเป็น groove ที่กระชับอยู่แล้วใช่ไหมคะสามให้ใครมองมนชีจะมีใครสักคนเคียงข้างบนทางที่มืดมนอันนี้สองบรรทัดสุดท้ายอยากให้ใครนั้นคือคุณอยากให้ซ้อมมันไม่ใช่อยากให้ใครนั้นคือคุณไม่เร่งนะตรงนี้ไม่เร่งมันจะดูแบบอ้วนทันทีเลยอยากให้ใครนั้นคือคุณผู้มอบความรักความอบอุ่น
ฟังดนตรีแหละสำคัญคือต้องฟังดนตรี
ซึ้งใจ
ต้องฟังดนตรีตลอด
นะอันนี้ดนตรีเนี่ย
นะ
ฟังดนตรีแล้วก็ร้องเกาะไปด้วยแต่ว่าไม่ต้องเร่งจังหวะช้ากว่านี้นิดนึงนะบุ๊กลอง
เดี๋ยวนะเคลียร์โน้ตตรงนี้พี่เอโอเคไหมจะมีบ้างไหมที่ใครยอม
เอาใหม่เหรอครับ
จะมี
พลี
จะมีบ้างไหมที่ใครยอมพลี
บ้างไหมที่ จะมีบ้าง
มอบดวงใจรักและใจภักดี
ที่ใจพักดี
ได้เนาะ
จะ
สามได้
ได้ไหม
มีบ้างไหมที่ใจพักดี
ค่ะซ้อมไปแล้วค่ะ
จะมีบ้างไหมที่ใจยอมดีจะ
ยอมพลี
มอบดวงใจรัก
มีบ้าง
หมดแล้วเหรอ
และใจ
ไหม
โอเครวมเลยค่ะหมดเวลาแล้วมันต้องรวมแล้วนะคะ
ภักดี ทำไมเร็ว
โอเค
จะมีบ้างไหมที่ใครยอมดี
2 ชั่วโมงเอง
บอกดวงใจ
ใช่
มันเร็วเกินไปอ่ะ
รักใจพักดี
เดี๋ยวเอารวม
อยากมี
รวมเลย
เลยทั้งสอง
ใครสักคนช่วยปลอบดวงใจที่ทุกทนให้ใครมองมนให้ชีวิตใหม่จะมีใครสักคนเคียงข้างใจที่ทุกคนอยากให้ใคร
เดี๋ยวรวมสองเพลงเลยจ้ะ
ตอนอาทิตย์ที่แล้วที่เขาย้ายไปห้องนอนใหม่แล้วใช่ไหม
อบอุ่น